แกงขี้เหล็ก
เก็บไว้อยู่ว่า ไปซื้อรถคันดำอยู่บ้านของ คน
แกงขี้เหล็กเพื่อนๆ
ออกรอก่อนสำนัก
อันนี้ใบย่านาง
ตัวให้ลอยตะไคร้ตัวคน
แกงขี้เหล็กเพื่อนๆ อันนี้ขี้เหล็ก นี่ชะอม ต้นหอม ผักชีลาว ใบแมงลัก พริกแกงก็จะมีกระเทียม หอมแดง พริก ข่า
พริกก็ต้องตำใส่ตะไคร้
อันนี้มะเขือพวง แกงขี้เหล็กขาดไม่ได้ก็คือหัวข่ากับหอมแดง ถ้าขาดหัวข่ากับหอมแดงนี่ก็คือไม่ต้องทำ อันนี้สำคัญ พริกแกงมีสามอย่างนี้ เดี๋ยวจะโขลกรวมกัน น้ำย่านาง ปั่นแล้ว ปั่นก็ใส่น้ำ กรองเอาแต่น้ำมัน อันนี้พริกแกงที่โขลกไว้เพื่อนๆ มีข่า ตะไคร้ พริก หอมแดง วันนี้จะทำแบบไม่ใส่กะทิ ทำแบบอีสานของแท้เลย ไม่ใส่กะทิ แต่ว่าใส่หมูสามชั้น ก็เลยต้องคั่วหมูก่อน คั่วหมูกับพริกแกงก่อน คั่วหมูกับพริกแกงก่อนเพื่อนๆ ให้มันหอม คั่วหมูให้หอมก่อน ถ้าน้ำมันแห้งเพื่อนๆ ก็เหยาะใบย่านางอะลงไป แต่อันเนี้ยมันไม่แห้ง เพราะว่าเราคั่วไฟอ่อน จะได้หอมพริกแกง หมูสุกแล้ว พริกแกงหอมแล้ว อันนี้ก็เติมน้ำใบย่านางลงไปเลย ใส่ขี้เหล็กลงไป ใส่มะเขือพวงลงไป อันนี้ มันคือเคล็ดลับที่จะทำให้ขี้เหล็กไม่ขม แต่ว่าบังเอิญว่ามันเข้ากันมากเลย ได้ความอร่อยด้วย ได้ความไม่ขมด้วย ภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะ เขาจะใส่มะเขือพวงนี้แหละลงไป แล้วขี้เหล็กจะไม่ขม น่ากินมากเลยเพื่อนๆ สูตรใส่กะทิก็อร่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่วันนี้อยากกินแบบ อีสานของแท้
เนี่ยเนี่ย
ใส่ปลาร้าลงไป
เนี่ย หมอนข้างนะ เบาเนื้อ เนี่ย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ว่าดี เขาอย่างใช่ เอา
ใส่ชูรสลงไป
สักเรื่อง เก่งนั่นเลย โอ้
ผักชีลาว ต้นหอม แมงลัก น่ากินมากเลยเพื่อนๆ หอมมากเลย
มันหมดแล้วมาเข้ามา
ใส่กะทิจะยิ่งอร่อยเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็อร่อยคนละแบบไง ก็อยากกินแบบนี้ด้วย
มันก้อนมีเนาะ
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม อันนี้สำคัญมาก ชะอม ชะอมมันมีน้อย นี่เท่านี้แหละ จริงๆต้องใส่เยอะกว่านี้